เออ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  เออเออ
ปอปอนะทิว
ได้ วู้ เก็บให้ใช่ไหมคะเก่งจัง อู้ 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 กระโดดต่อได้เลยลูก ดึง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 ระวังนะลูกดึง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 อ้าว
กระโดดสูงมากอ่ะ
โอ้โอ้ ดึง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  ว้าวไล่ อันยองอาเซโยเลยเหรอลูก ว้าวพี่ต่ายมาโดดด้วยเหรอลูก ว้าวว้าว
อยากกินน้ำ
อะไรนะว้าว ว้าวว้าว
ไอ้สองสาม
โอ้โหโยนเขาลงไปตรงนี้แล้วหนูล่ะลูก โอ้โหว้าว โอ้โห นอนกับแพนด้าเหรอคะ โอ้ หลา